สวัสดีครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาปลูก สมุนไพรในสวนสมุนไพรของที่ทำงานเราต่อนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ นี่เพื่อน ฝนตกในหน้าแล้งเห็นไหมฮะ ด้านบน ชื้นฮะด้านล่างแห้งแข็งเลยครับ เราเอาแค่นี้แหละ วันนี้นะครับสมุนไพรที่เราจะปลูก มีด้วยกัน2ชนิด3ชนิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้เลื้อยของตัวนี้สุพรรณิกาเนาะ อันนี้คือสบู่เลือดเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ว่าน30นะ สาวร้อยผัวนะครับอันนี้ ผัก เชียงดานะครับ ราชินีแห่งผักภาคเหนือ ตำนานแห่งผักค่าน้ำตาลนะครับนี่ครับ ผักเชียงดามีการทำวิจัยทำแคปซูลด้วยนะ ผักเชียงดานี่นะครับเพื่อนๆปลูกง่ายนะครับถ้าเพื่อนมีเถาเขาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝังลงดินไปเลย อันนี้คือ เถาเขานะครับเดี๋ยวเราฝังไปด้วย เราก็ คว่ำเลยครับ โอ้ รากแน่นมากครับ ไม่หลุด หลุดแล้วครับ รากแน่นจริงครับ เนื่องจาก เรานะครับ มีพืชด้วยกันหลายชนิดเนาะเพื่อนเนาะ ดังนั้น เราก็จะปลูก พืชให้เหมาะสมกับชนิดของเขานะครับ พวกไม้ยืนต้นนะครับพวกสมุนไพรหัวนี่นะครับก็เอาลงดินได้เลยนะครับผักเชียงดานี่ก็รากลงดินได้เลยนะครับ นี่นะเพื่อน ส่วนสบู่เลือดนี่เพื่อน สบู่เลือดนี้นะครับเขาจะหัวผิวดินนะ เราก็ใส่หัวไปที่ผิวดินนะครับ เดี๋ยวให้เลื้อยไปกับตำลึงก็ได้ ขึ้นไปกับตำลึงนะ นี่นะครับสบู่เลือดหัวผิวดินแล้วก็ อย่างนี้เลยนะครับให้หัวเขาลอยนิดนึง นี่ฮะ ปลูกพืชก็ต้องรู้นิสัยพืชนะครับ นี่ เรียบร้อยครับนี่ เรามาทดสอบสบู่เลือดกันนะครับเพื่อน นี่คือใบของสบู่เลือดนะครับ เด็ดมาครับเพื่อนๆดูนะ จะขีดที่ฝ่ามือนะครับ นี่ฮะสีแดงๆเลย นี่ครับมาปลูกที่สวนสมุนไพรของที่ทำงานครับ นี่ฮะสีแดงเลยครับ นี่ <laughs> มีใบอ่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงก่อนเนาะวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาปลูกสมุนไพรอีกหนึ่งกระถางนะครับเดี๋ยวเราเหลืออีก2กระถางนะจะมาปลูกกันนะครับมาเลย